อยากทำวิดีโอจาก Google Map แบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำวิดีโอแบบนี้กันครับผม สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำวิดีโอจาก Google Map กันครับ โดยการที่เราจะทำวิดีโอจาก Google Map ได้นั้น เราจะต้องสมัครตัวบริการที่มีชื่อว่า Google Earth Studio ก่อนนะครับผม คำว่า Google Earth Studio เลยก็ได้นะครับผม โดยบริการนั้นจะเป็นบริการที่ฟรีนะครับผม แต่ว่าจะต้องลงทะเบียนกับทาง Google ก่อนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับผมว่าการที่เราสมัคร Google Earth Studio เนี่ยสามารถสร้างผลงานได้อีกหลากหลายชนิดมากเลยผม เราสามารถ Export ตัวไฟล์ของตัว Google Map นี้ ไปยังไฟล์ After Effects เพื่อทำวิดีโอเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยครับผม พอเราเข้ามากันที่หน้าเว็บไซต์ของ Google Earth Studio เลื่อนมาทางด้านล่างก็จะเห็นตัวการลงชื่อเข้าสมัครการใช้ Google Earth Studio นะครับผม Google Earth Studio นั้นไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดนะครับผมสามารถใช้งานผ่านเว็บได้เลย พอเปิดเข้ามาหน้าเว็บไซต์ตอนแรกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ซึ่งก็จะมี 2 ปุ่มให้เลือกนั่นก็คือตัวเปิดสร้างโปรเจกต์ใหม่กับการเปิดโปรเจกต์เดิมที่เคยทำมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่กันแบบง่ายๆกันเลยครับผม แล้วกดคลิกที่ลูกศรด้านล่างแล้วกดที่คู่มือเริ่มต้นฉบับย่อครับผม หลังจากกดขึ้นมาก็จะมี preset ต่างๆ มากมายผมไว้ให้คุณได้เลือกใช้นะครับ มีตั้งแต่การใช้ preset แบบซูมเข้าไปในสถานที่ต่างๆ เลือกโคจรไปรอบสถานที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง วนไปตามจุดที่สนใจ หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นไฟล์เหมือนไฟล์โดรนแบบนี้เลยก็ได้เช่นกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างการใช้ preset พวกนี้กันเลยดีกว่า เรากดเลือก preset ใด preset หนึ่งแล้วกดเริ่มต้นครับ หลังจากกดเริ่มต้นนะผมก็จะเข้าสู่หน้าให้เลือก waypoint นะครับผมหรือสถานที่ที่เราอยากจะไปนะครับผม เรามาลองกันไปที่โตเกียวทาวเวอร์กันเลยครับผม เราสามารถกำหนดจุดได้ผมว่าเราจะเลือกเป็นจุดไหนที่จะให้เป็นจุดโคจรตัวศูนย์กลางนะครับผมเราเลือกเป็นตรงกลางโตเกียวทาวเวอร์เลยละกัน หลังจากเลือกจุดศูนย์กลางแล้วเรากดถัดไปครับผม พอกดถัดไปทาง Google Earth ก็จะทำการสร้างวิดีโอแบบจำลองแบบย่อๆให้นะครับ ซึ่งคราวนี้มันดูแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม เพราะมันอยู่เห็นแค่ตรงฐานอย่างนี้ เราสามารถปรับได้ผมอย่างเช่น เราจะปรับระดับความสูงหน่อย รู้สึกว่ามันเตี้ยไป ปรับรัศมีการขยายวงออกไปหน่อยก็ได้ครับผม เดี๋ยวเรามองไม่เห็นกันเห็นไหมครับ เราจะเห็น tower กันเต็มๆแล้ว คราวนี้เราสามารถปรับได้ครับผมว่าจะไปหมุนตามเข็มนาฬิกาไหมอันนี้หมุนจากขวามาซ้าย หรือจะหมุนจากซ้ายไปขวานะผมเราลองปรับให้มันหมุนตามเข็มนาฬิกากันดีกว่านะครับผม พอเราปรับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับผม กดที่ปุ่มถัดไปกันเลย ระบบก็จะให้เลือกนะผมว่าเราจะทำวิดีโอความยาวกี่วินาทีดีครับ หลังจากใส่วินาทีที่เราต้องการลงไปแล้ว เรากดติ๊กถูกเลยครับผม มันก็จะนำพาเราทุกอย่างเข้าสู่โปรเจกต์งานครับผม โดยจะมี panel 2 panel ครับผม panel ฝั่งซ้ายคือตัวไทม์ไลน์ของกล้องนะครับผมว่าจะเดินทางไปอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม ส่วน panel ทางฝั่งขวานี้จะเป็นจอที่จะแสดงผลจริงๆนะผมว่าเราจะเห็นอะไรบ้าง คราวนี้มาดูทางฝั่งไทม์ไลน์ด้านล่างครับผม จะมีไทม์ไลน์ทั้งหมดหลายไทม์ไลน์มากครับผม มีตั้งแต่ไทม์ไลน์ตำแหน่งกล้อง ไทม์ไลน์เป้าหมายของกล้อง แล้วก็ไทม์ไลน์มุมของกล้องนะครับผม คราวนี้เราเลือกเป็น preset อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกกำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้วผม อย่างนี้ผมเห็นไหมครับ ก็จะกำหนดเหมือน Key Waypoint ปกติเลยครับผม เหมือนเราทำตัว After Effects เลยครับผมกำหนดเป็น Key Frame อย่างนี้มาให้นะครับผม หลังจากเราเสร็จสิ้นการปรับแต่งทุกอย่างเรียบร้อยครับ เรามา Export กันเลยดีกว่า โดยวิธีการที่เราจะ Export นั้น เราจะต้องกดที่ปุ่มแดงนี้ผมหรือปุ่มแสดงภาพ พอกดที่แสดงภาพ มันก็จะให้เราตั้งชื่อไฟล์ครับผม frame rate นี้ก็คือจะให้ render แต่เฟรมที่ 0 ถึงเฟรมที่ 900 หรือเปล่า หรือเราจะตั้งตามกำหนดเลยก็ได้แล้วแต่นะครับผม ขนาดความละเอียดภาพ สมมุติถ้าเกิดใครอยากได้ความละเอียดที่มีความละเอียดสูงกว่านี้ เราก็สามารถตั้งได้ผมอย่างเช่นว่าถ้าเป็นความละเอียด 4K อย่างเงี้ยผม เราก็ใส่กันลงไปแล้วผม 3840 คูณ 2160 นะครับผม นี่คือความละเอียดของ 4K ครับผม เรามาดูกันที่ตำแหน่งถัดไปแล้วผมนั่นก็คือตำแหน่งที่มาของภาพ มันจะเป็นตำแหน่งเหมือนเป็นลายน้ำของตัววิดีโออย่างนี้นะครับผมให้เราใส่เลือกตำแหน่งครับผม เราไม่สามารถลบตำแหน่งนี้ออกไปได้ ยกเว้นแต่เราจะติดต่อกับทาง Google นะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้เราใช้ของฟรีนะครับผมก็ปล่อยไปครับผม คราวนี้หลังจากเรา setting ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็กดเริ่มเลยครับผมทางตัวเบราว์เซอร์ก็จะถามนะผมว่าจะให้เราเก็บไฟล์ไว้ที่เครื่องเราไหมเราก็ allow ไปครับผมนั่นก็คือการอนุญาตให้มันเก็บไฟล์ไว้ที่เครื่องเรา ตัวเว็บไซต์ก็จะทำการ generate ตัวเฟรมภาพทั้งหมดนะครับผมที่เราตั้งค่าเอาไว้รอกันครับ หลังจากเรา render เสร็จทุกอย่างแล้ว เราจะได้ไฟล์ .zip ขึ้นมานะครับผม เราก็กด save ไปเลยได้ไฟล์มาแล้วครับผมแตกไฟล์เลยครับ เราก็ได้ไฟล์กันมาแล้วครับผมกดเข้ามาดูกันเลยเนี่ยผมก็จะเป็นไฟล์รูปภาพที่เป็นรูปภาพต่อเนื่องกันมา 900 รูปภาพนะครับผม คราวนี้เราจะมาทำให้มันเป็นวิดีโอกันนะผม เปิด Premiere Pro ขึ้นมาเลยครับ โดยในที่นี้เราจะใช้ Premiere Pro ในการ Import ไฟล์รูปเข้ามาให้เป็นวิดีโอนะครับผม ซึ่งมันทำได้ง่ายกว่าโปรแกรมอื่นๆครับ หรือบางทีผมอาจจะไม่รู้ว่าโปรแกรมอื่นๆนั้นทำฟังก์ชันนี้ยังไงนะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้นะครับ สร้าง sequence กันเลยดีกว่าครับผม หลังจากกดสร้าง sequence แล้วเรา Import รูปกันมาเลยครับ มาที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้ครับ จากนั้นเลือกที่รูปแรกครับ แล้วมาที่ตรงนี้ผมติ๊ก Image Sequence ครับผม จากนั้นกด Open ครับ มันก็จะ Import มาเป็นรูปไฟล์วิดีโอเลยครับผม อย่างอันนี้ไฟล์ของผมมันเป็น 4K นะผม แล้วผมตั้ง sequence ไว้เป็นแค่ 1080p งั้นผม change ให้มันเป็น 4K เลยดีกว่า นี่ครับผมเราก็จะได้เป็นไฟล์วิดีโอแล้วครับผม ที่มาจาก Google Map อย่างนี้ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยสำหรับใครที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการ Import ไฟล์นี้ไปทำต่อใน After Effects ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ทางด้านล่างได้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อจาก Google Earth Studio นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ